สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยอดเชฟไทยครับบ่ายสามโมงวันอาทิตย์แบบนี้นะครับ ทางช่องเก้ากดสามสิบแล้วครับ เรามาพบกันก็มีแต่สูตรอาหารดีๆมาฝากท่านผู้ชมกัน ที่เรียกว่าดูแล้วทำได้ทำง่ายทำตามได้ด้วย ใช่ไหม
ใช่
เออแล้วนี่มาเหมือนเดิมครับกับพี่ชายสองลุงเข้าครัวใช่ไหม
อืมสองเท่า
สองเท่าโอ้เท่าแล้วเหรอเรียกลุงก็ไม่ได้วันนี้อะไรวันนี้อะไร
อืม เอ็นข้อไก่ทอด
เออเอ็นข้อไก่ทอด นี่ตั้งกระทะให้มันร้อนไว้ก่อนมันมันเราเราซื้ออะไรมาสองอย่างวันนี้
อ่า เราใช้สองอย่างเลย
ใช้ทั้ง
อันนี้เขาเรียกว่าเอ็นข้อไก่
อ้าวไม่ใช่หลังเต่า
ไม่ใช่เฮ้ยเต่าอะไรเงี้ยเอออันนี้เขาเรียกเอ็นแก้วเหมือนอื้ออื้อไปทั่ว
โอ้โอ้ <laughs> ไม่รู้ก็
อืมอันนี้เขาเรียกว่าเอ็นแก้ว
อ่าเอ็นแก้ว
อันนี้เอ็นแก้วมันคือข้างหลัง ของของของขาไก่
ขาไก่ ขากับน่อง
ใช่ แต่ส่วนชิ้นนี้
คือหัวกระดูก
ข้อไก่
อ๋อเราใช้สองอย่างเลย
ข้างในข้างในก็ใช่
ใช้ทั้งเอ็นแก้วไก่แล้วก็เอ็นข้อไก่
อืม อันนี้มันก็จะมีแบบกระดูกอ่อนๆหน่อยๆนะ
ฮะ อ่า
แต่อันนี้จะเป็นเอ็น
โอ้
เห็นไหมมันไอ้ส่วนเนี้ย
อืม
มันจะอยู่ในนี้
เออ
อืม
ติดติดเดี๋ยวนี้
ใช่ ตรงนี้เขาเรียกเอ็นแก้วมันคือช่วงนี้
โอ้ โอ้โห
นี่
ติดขนด้วยเหรอวะเนี่ยอืม
ใช่ นะ
ติดขนด้วยเหรอ
ก็ต้องขนดิ ไม่ขนแล้วมาไง
โอเค <laughs> แหมต้องขน เออเอา
อ่ะ
โอเค
ได้
ทีนี้เวลาเราเลือกซื้อเนี่ยมันมันไปบอกเขาเลยว่าเป็นเอ็นแก้วไก่
ใช่ อืม
เอ็นแก้วไก่ซึ่งเอ่อเรียกว่า
ใช่
convenience store มีเยอะไปหมดเลยแล้วบริษัทคือไก่วันหนึ่งเนี่ยเชือดหลายหลายหมื่นตัวนะ
ใช่
ตัวตัวหนึ่งมีสองชิ้นนะ
มากกว่ามั้ง ใช่
ฮะ
เออ
เป็นแสนไหม
แสน
แสนเหรอ
แสน
บ้านเราแต่ก่อนบ้านเราเลี้ยงไก่ท่านผู้ชม เลี้ยงเป็นสิบเล้าเลยนะ
เราละสองสามร้อย
โอ้สี่ห้าร้อยก็มีบางที
ห้าร้อยอืม
เลี้ยงกันโอ้โห
ขนาดใหญ่ขนาด เล็ก
ใช่ไหมเลี้ยงจนรู้ว่าไอ้ส่วนนี้มันมาจากไหน
ใช่
เพราะว่าเวลาไก่เราเชือดเนี่ยเรามีไอ้นี่สองชิ้นไอ้นี่สองชิ้นนั่นน่ะ
อืม
ตัวหนึ่งอะ
อืม
ใช่ไหมนี่นี่เล้าหนึ่งแล้วมั้ง
ได้
<laughs> นี่เล้าหนึ่งแล้วนะ
อืม
ซึ่งมันเป็นที่นิยมมากนะ
ใช่ มันเป็นของกินเล่นอ่ะ
อย่างที่บอกว่าในเมื่อจำนวนเยอะมากขึ้นเนี่ยลักษณะการเก็บหรือถนอมอาหารเนี่ยก็มีองค์ประกอบสำคัญกับการดูแลรักษาให้มันคงสภาพความสดเอาไว้เพราะฉะนั้นเวลาเขาทำได้เสร็จเขาเลาะเสร็จเนี่ยอุณหภูมิของไก่ที่มันจะเสียง่ายก็คือ
อืม ใช่
room temperature คือเนี่ยยี่สิบเจ็ด สามสิบอะไรเงี้ยเสียง่ายอยู่แล้วพอเขาทำเนี่ยเขาต้องเข้าหลังหลังทำเนี่ยแช่เย็นเลยนะ
ห้องธรรมดา แช่เย็นตลอด
แช่เย็นเพราะมันไก่อย่างที่รู้ว่ามีซัลโมเนลลาเยอะก็คือเอ่อทำให้ท้องเสียได้ง่าย
อืม
ถ้ามีอุณหภูมิของมีความชื้นมีอุณหภูมินะแล้วก็ มีเวลาให้เขาเน่าทุกอย่างถ้ามีความชื้นอยู่กับไก่เนี่ยแป๊บเดียวเน่าเลยเพราะนั้นแล้วเชื้อแบบนี้เวลามันโตมันโตแบบสอง
ใช่
สี่ สี่เป็นแปด แปดสิบหกเลยนะมันขยายเป็นเท่าตัวเท่าตัวตลอดเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าไก่เนี่ยไก่กับไข่เนี่ย
ขยายขยาย
เสียง่าย
อืม
อ่ะเพราะฉะนั้นเขาดูแลอย่างเงี้ยดูแลจากอุณหภูมิอาจจะช็อกฟรีซ สองร้อยยี่สิบ องศาซีพรึบแข็งเลย
ใช่แข็งเลย
ซึ่งจะทำให้ไก่อยู่ในสภาพที่สดอย่างนี้ได้
เวลาทำก็ต้องอยู่กับน้ำแข็งต้องอยู่กับความเย็นนะ
อืม ห้องเย็นเนาะ
อืม
ใช่อันนี้แหละครับเลือกซื้อไม่ต้องไปเลือกซื้อแบบเออมันมีเอ็นแก้วกับเอ็นข้อไก่แค่นั้นเองเรื่องความสดเนี่ยผมเชื่อว่าเอ่อโรงงานใหญ่ๆเขาดูแลเรียบร้อยแต่ถ้าไปซื้อตามตลาดก็ไม่แน่นะ
เอ็นข้อ ใช่
มันมันอาจจะมันอาจจะไม่ดีเท่าไหร่แต่สู้แบบเขามีระบบป้องกันระบบทำอาหารที่ดีเนี่ยก็
ซื้อตามตลาดเราต้องมั่นใจว่าว่า สดจริงแล้วก็ ใช้เลย
อืม ใช่ไหม
อ่า
อ่าโอเคได้แล้วครับท่านผู้ชมครับเวลาเราซื้อก็แบบนี้เลือกซื้อเอาเอ็นแก้วกับข้อไก่มานะ
ครับ
อันนี้ครับอัน texture มันจะแตกต่างไหมครับพี่ออฟถ้าพูดถึงเวลา
texture
กรุบ
มันแตกต่างกว่ากันไม่ใช่
กรุบ
อันนี้มันจะหนึกหนึกอันนี้มันจะกรุบเพราะมันมีติดกระดูกอ่อน
เหมือนเรากินกระดูกอ่อน
มันจะมีกระดูกระหว่างข้อเนี่ย เนี่ยเห็นไหมมันจะอยู่ช่วงกลางตรงกลางเนี่ยมันจะเป็นคอลลาเจน
อืมลึกลึกลึกกับโคลลาเจนเลย
สำหรับไอ้อย่างนี้ใช่ไหม แล้วเขาปาดกระดูกอ่อนตรงนี้กระดูกอ่อนตรงนี้มันก็อยู่ช่วงกลางนี่เห็นไหม
อ่าโคลลาเจนนะ
มันจะกึดกึดแต่อันเนี้ยอันเนี้ยมันเอ็นเลย
เออ โอ้โหอันนี้เหนียวหน่อยสิปะ
มันจะออกเหนียวหน่อยแต่มันก็ไม่ถึงกับ
เออ เออ
ไม่ถึงกับว่าอืดต้มได้แกงได้หมดน่ะแล้วแต่จะเอาไปทำ
ใช่ไหม แต่ว่าแต่ว่าต้องดูว่ามันจะจะชอบหนึบชอบกรอบยังไงนะแล้วครับท่านผู้ชมครับนี่แหละก็เลือกเอานะครับอยากจะทอดหรืออยากจะไปทำเมนูอื่นก็ได้นะ
แต่ที่ ได้
ก็แล้วแต่เลยอ่ะเราเริ่มกันเลยดีกว่าเดี๋ยวเราแบ่งอันเนี้ยสลับซ้ายสลับขวาลงไปที่นั่นนะเอาตะไคร้มา ลงไปหมักหน่อย น้ำปลาซีอิ๊วขาว
อืมสลับซ้ายสลับขวา
อ่ะ อ่ะ
อืม
โอเค
ไม่ได้เว้ยต้องสองอัน
อืม ได้อีกดิได้อีก
อืม
ซอยตะไคร้นะเพราะเดี๋ยวเราจะ
เออซอยเลย
ทอด เดี๋ยวตะไคร้ใส่หมักลงไปในไก่ด้วย
อืมอืม อันนี้อะไรเนี่ยอิ๋วขาว
ฮะ ใช่ ถามไม่ได้ดมดูนะ
อืมอิ๋วขาวหนึ่งช้อนก่อน ช้อนครึ่ง อันนี้น้ำปลา
อืม
อืมพอ
ตะไคร้สี่ต้นตำ
พริกไทย
ฮะ
อืมช้อน
งางาทีหลังงาทีหลัง
ห้า ห้าอืม
ฮะงาทีหลัง
อืม
เขาก่อนสิ
ห้า
เขาก่อน ไม่งาใส่ทีหลังครับเพราะว่าเราแค่โรยเฉยๆแล้วหยิบทอดเลย
เนี่ยก็ถึงได้บอกห้าห้า
โอเคโอเคโอเคตะไคร้ตำนะ
อืม
ตำหยาบนะไม่ต้องตำละเอียด
ระวังนะ
ว่า
ว่าตะไคร้มันจะใส่น้ำมันแล้วกระเด็นใส่แขนเอาสิ
เลยเป็นห่วงเป็นห่วง
อืม
อืม โอ้น้ำมันร้อนแล้ว
ใช่
ตะไคร้ใส่ลงไป
อืม
เขาลงหน่อย
นึกว่าต้องชิมก่อน
โอ้ยใช้ช้อนคนได้ไงต้องใช้มือ
ก็กำลังอยู่เนี่ยมันเจ็บด้ำเนี่ย
เออใช้มือ
เดี๋ยวไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวคนเอง
โอ้เขาเขาหน่อยเข้าไปเข้าไป
ฮัลโหล
ให้ทั่วๆหน่อย
ก็ทำไมไม่ใส่น้ำก่อนใส่แป้งอ่ะ
ไม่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 ดี
ดีดิ
ไม่ดี
มันจะได้ไม่ติดมือเนี่ย
มันไม่ใช่นิ้วไปทอดเอาไก่ไปทอดนิ้วไปล้าง
ก็มันติดอยู่กับนิ้วหมดเนี่ย
อันน่ะ เอาพยายาม
โอ้โห ก็ใส่แล้วทีแรกก็จบมันจะได้ไม่ติด
ไม่ได้
อืม
เชื่อเชื่อสิไม่เหมือน ไม่เหมือนอันนั้นคือชุบแป้งทอดอันนี้คือเคล้าแป้งทอด
แล้วหาใส่ตอนไหนอ่ะ <laughs> ยังยังไม่ใส่หาเลยอ่ะ โอ้
เริ่มใหม่
เอา
เอาเด็เอาเถอะ
ติดยังไง
เอาเถอะเอานะ
เฮ้ยแล้วเนี่ยไม่มีกัปตันอเมริกามาเนี่ยมันจะ
อันนะเดี๋ยวจัดการให้เดี๋ยวจัดการให้
ยิงหน้าเนี่ย มันจะยิงหน้าเอาเนี่ยเพราะงาเนี่ยนั่น
เอามา
ตามจริงแล้วมันไอ้นี่ได้นะอ่า พอร้อนเราไฟอ่อนๆไปก่อน
ทอดสองรอบเดี๋ยวจัดการให้
อ่า
รอสักครู่ เราใช้ทอดสองรอบ เดี๋ยวลงอีกทีหนึ่ง นี่รอบแรกเราได้แล้ว
ใช่
เดี๋ยวเราเร่งไฟแล้วลงลงรอบสอง
อืม
รอบสองเนี่ยจะมี
มะกรูดพริก
กับพริก นี่
ใครอ่ะ
อะไรกันแต่ตะไคร้ใส่แล้วโอ้จะใส่อีกเหรอนะใส่รอบสองครับ
อืม
เร่งน้ำมันร้อนแล้วเราก็ลงเลยรอบสองของเรา รอบสองเนี่ยเหลืองเลยนะครับ
อืมเหลืองเลย
แล้วเดี๋ยวเรามีอย่าเพิ่งใส่ตอนนี้นะเพราะว่าไอ้ไอ้ใบมะกรูดกับพริกแห้งเนี่ยใส่ตอนนี้แล้วเดี๋ยวไหม้ก่อน
อืม
เราให้เขาเหลืองก่อนแล้วค่อยใส่สุดท้ายพอเขาเหลืองแล้วใส่สองอย่างสุดท้ายเนี่ยกลิ่นของใบมะกรูดก็จะเคลือบกับของที่ทอดด้วย ใช่ไหม
อืมใช่ถูกต้อง
<laughs> พอยัง
พอ
อีกนิดนึง
พอ
พอได้ไงอ่ะอีกนิดนึง นี่
อืม
นี่พริกใบหัวระเอ้ยใบอะไรนะ
ใบมะกรูด
ใบมะกรูด นี่ เห็นไหมเสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บแล้วฮะ
อีกสามแก๊ป
ใช้ได้ไหม
ไม่
มาเอา เอาใช้ได้แล้วครับ
สามแก๊ปอย่ามาก๊อบแก๊ปก๊อบแก๊ปไปไหน
ใช้ได้แล้ว โอ้ท่านผู้ชมเอ้ย นะ โอ้โหนี่เอาพอสวยพอสวยพอนะ
อ่า
นี่เลย อะไรนะ
เอ็นข้อไก่
เอ็นข้อไก่ชุบแป้งทอดครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาชิมกันครับ อร่อยแน่ เสร็จแล้วอะไรนะ
ฮะ
อะไรนะ
เอ็นข้อไก่คลุกแป้งทือด
อ มเอ็นข้อไก่คลุกแป้งทอด
ใช่
ไม่ใช่ชุบนะ
ไม่ชุบดิ
คลุกนะคลุกนะ
คลุกเนี่ย อืม
มัน นี่อันนี้อันนี้อะไรนี่เอ็นแก้ว
เอ็นแก้ว
เดี๋ยวหาเอ็นข้อไก่นี่เอ็นข้อไก่
ใช่ โอ้โหนึกว่าจะเอา
ประมาณหยิบเองสิ หอมกรอบอร่อยมากครับมีความเค็มนะ โดยที่เราไม่มีน้ำตาล
ไม่มี
เค็มอย่างเดียวนะครับนำเนี่ยเค็มไม่ใช่เค็มปี๊ดนะแล้วในความ กลิ่นที่เป็นกลิ่นไก่เนี่ย
อืม
มันจะหายไปเป็นกลิ่นหอมของตะไคร้ที่ถูกทอด
ใช่
มีกลิ่นงาที่เคล้าลงกันด้วยแล้วก็ยังมีใบมะกรูดแล้วก็พริกสุดท้ายที่เราทอดรอบสองเนี่ย
ใช่ ใช่
ไก่พอทอดรอบสองแล้วเนี่ยกรอบแล้วกรอบนานนะไม่ใช่กรอบแล้วข้างในมีน้ำออกมาอย่างนั้นไม่ใช่นะเพราะเอ็นแก้วหรือว่าเอ็นข้อไก่เนี่ยความชื้นของตัวเขาน้อยกว่าเนื้อไก่ปกติแต่เราไม่ได้ชุบแป้งทอดอย่างนี้นะอันนั้นจะไม่หอมนะจะได้แต่ตัวแป้งหนาๆแต่อันนี้อร่อยมากๆเลยเรียกว่าถ้าใครจะชอบเป็นไม่อยากเอ็นแก้วก็เป็นไก่ก็ได้นะแต่ขอให้เป็นหั่นบางนิดนึง
อืม ใช่ อืม
หั่นเล็กนิดนึงไม่ใช่หั่นเต๋า
ใช้
อ้วนๆใหญ่ๆมานะ
ใช้สะโพกดีกว่า
อย่าง ใช่อย่างที่บอกข้างในพอมันใหญ่ขึ้นมาแล้วมีความชื้นข้างในเนี่ยมันทำให้แป้ง ทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งอะแป้งมันชื้นแล้วมันนิ่มมันจะไม่กรอบนี่แหละครับท่านผู้ชมครับกับรายการยอดเชฟไทยนี่หนึ่งเมนูแล้วนะเดี๋ยวพบกับผมอีกหนึ่งเมนูครับเดี๋ยวส่งพี่ชายกลับบ้านไปก่อน
นิ่ม
แล้วเดี๋ยวอีกหนึ่งสูตรรอท่านผู้ชมอยู่ครับสักครู่ครับ
สวัสดีครับ